ครับแม่พี่น้องแม่ที่อ่านอะไรอยู่ในเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กบ้าบอกอแตกเนี่ยพี่น้องดูนี่เดี๋ยวนี้มันเล่นผมอีกแล้วไอ้ห่าไอ้จันไรแม่งเล่นผมอีกแล้วหาว่าผมเนี่ย ด่า ผู้สื่อข่าวไม่น่าเชื่ออาจารย์เฉลิมชัยกล้าด่าผู้สื่อข่าวหนักขนาดนี้อ่านกันเลยอาจารย์เขียนได้ตรงใจมากด่าไอ้พวกสื่อขายตัวครับโอ้โหแม่เจ้าไอ้เวรไอ้สัตว์ ถ้ากูด่ากูไม่มาเขียนเหี้ยๆแบบมึงนี่หรอกไอ้สันดานไอ้พวกกระจอกมึงอะ เอาหน้ากูเอาเจื้อกูไอ้สัตว์แล้วแม่งไปเขียนด่าชาวบ้านเขาไอ้เหี้ยมึงหลายทีเลยไอ้ห่า แม่งมึงก็เอาพ่อไปด่าดิสัตว์ลงชื่อพ่อมึงดิเหี้ย มึงแม่งไอ้เหี้ยเขียนด่าเขาแล้วแม่งมัน ใช้ชื่อกูแล้วมึงแน่จริงไอ้ห่ามึงทำไมไม่เขียนอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์ฮะไอ้เหี้ยมึงทำไมไม่เขียนว่าจากกูเองอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์มึงเขียนทำเหี้ยอะไรมึงไม่แน่นี่หว่าไอ้สัตว์ อ๋อเหลิมชัยโคสิทธิ์ แหมไอ้สัตว์มึงไม่กล้าจริงไอ้เวรเอ้ยไอ้สัตว์มึงกล้าจริงมึงลงกูดิกูจะฟ้องมึงไอ้จิ๊บหาย ท่านผู้อ่าน มีวิจารณญาณนะครับเวลาอ่านผมไม่เคยด่าใคร ผมแม่งของจริงเวลาด่าออกอย่างนี้เลยกูด่ามึงอย่างนี้เลยไม่อ้อมค้อมไม่มีเขียนพิมพ์ไม่มีกูด่ามึงด่าอย่างนี้เลยไอ้สัตว์ มึงอย่า มาให้กูไปด่าชาวบ้านกูไม่เคยด่าใครถ้ากูด่ากูด่าอย่างนี้มึงจำไว้เลยและพี่น้องประชาชนครับ พี่น้องจำเลยถ้าผมจะด่าใครนะไม่ว่าด่าใครมันชอบเอาผมไปด่ารัฐบาลนู้นรัฐบาลนี้ด่านักการเมืองด่าพวก นักปฏิวัติด่าทุกอย่างไอ้ห่ามึงเอากูไปด่าหมดเลยไอ้ชิบหาย ท่านอย่าไปเชื่อมันนะครับ ถ้าผมจะด่าใครผมจะด่าอย่างนี้เลยชัดเจนนะครับท่านพี่น้องครับ อย่าอ่านแล้วเชื่อว่าเป็นผมนะครับไอ้ห่าพวกนี้มัน แม่ น่ากระทืบมึงจริงๆไอ้ชิบหายไอ้ห่ามึงแม่งไอ้พวกกระจอก ไอ้ห่ามึงเนี่ยแม่งไอ้ สัตว์